เมาแล้วก็เกิดการท้ากันบอกไอ้เหี้ยคิวไอ้สัตว์มันนี้มันหนาวเราท้ากันเดี๋ยวมึงกับกูเนี่ยแก้ผ้านั่งแดกเหล้ากันสักพักหนึ่งครับกูรู้สึกว่าเหมือนแม่งมีเงาพี่ตัดสินใจเลยเปิดผ้าม่านเลยมันอยู่หัวยังเปิดปั้งไม่เจอใครเลย
ชื่ออะไรวะจ๊อบ
เพื่อนพี่ยูอ่ะ
เพื่อน
ไอ้สัตว์
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับพี่แน่สายยอดนะครับแล้วก็อยู่กับ
Infinity Bank
ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากเลยคุณผู้ชม
เราจะมาเล่าประสบการณ์เรื่องเสียวให้ฟังว่าครั้งแรกพี่เฟรมเสียสิ่งตอนนี้เท่าไหร่
เอ้ยก็ไม่อยากจะพูดนะก็เขามาถึงปุ๊บก็เอ้ยพูดอะไรเนี่ย
<laughs>
คือหลังจาก EP ที่แล้วที่เราไปเที่ยวเขาค้อมาแล้วเราแบบเจอเรื่องลี้ลับของพี่แบงค์วันนี้ก็จะเป็น
ใช่
EP ต่อจากนั้นคือ EP ที่ 2วันนี้พี่จะมาเล่าเรื่องอะไร
ใช่ วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ว่าไปเที่ยว
อ่ะฮะ
แล้วทีเนี้ยเป็นประสบการณ์ขนหัวลุก
รู้แก้วเหรอ
ใช่ซึ่งแม่งหลอนจริงๆก็เองอยากให้เล่าให้ฟังเองอยากได้ยินไม่ใช่เหรอ
แล้วนี่ตี 2แล้วพี่ก็ยังจะเล่าอีกเนาะ คนดูอยากฟังไหมใครอยากฟังกดไลค์ก่อนเลยกดติดตามด้วยเพราะว่ายังเหลืออีกตั้ง5 EP
พี่จะรีบลงไปดูถ้าใครไม่กดไลค์พี่จะออกเลย
โอเคมาก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องต่อจาก EP แล้วพี่จะเล่าเรื่องของที่ไหน
เมื่อสมัยหนึ่งอายุประมาณ10 กว่าปีผ่านมา
10 กว่าปีผ่านมา
เป็นวันที่ผมไปเที่ยวนั่นแหละที่จาก EP ที่แล้วแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นคืนสุดท้าย
โหยังมีต่ออีกเหรอวะ
ที่เราจะกลับแล้วแต่ว่าเราเนี่ยได้ทำการขึ้นไปพักบนเขาค้อซึ่งที่พักตรงนี้ผมก็บอกไม่ขอเอ่ยนามเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับศาลอะไรสักอย่างนะถ้าสมมติเราขึ้นไปเนี่ยมันจะมีที่พักซ้ายมือใหญ่ๆเลยทุกคนจะเห็นตรงนั้นเป็นระเบียงหมอกอะไรแล้วมันจะมีทางขึ้นตรงผาตัดแล้วก็จะมีศาลอยู่ขวามือ
อือฮึ
ก่อนที่จะไปถึงไปรษณีย์ก่อนตรงนั้นแหละมันจะมีบ้านหลังแล้วก็จะมีบ้านอีก 3-4 หลังให้เช่าเป็นบ้านอยู่หน้าผาเลย
อ๋อคือมันเป็นบ้านตืดใช่ไหมประเด็น
ไม่ใช่บ้านเติร์ดคือสมัยก่อนเขาจะทำบ้านเป็นหลัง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 ให้เช่าเลยก็คือหลังหนึ่งจะมี
อ๋อก็เหมือนเป็นที่พักกันเลย
ใช่แต่ด้วยความที่มันโบราณมากเลยก็คือบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจะมีชั้น1กับชั้น2ก็คือมันจะไม่ได้แยกห้องนะมันจะเป็นห้องใหญ่ๆเลยแล้วก็เตียงเรียงกันเลยยาวๆเลยซึ่งเหมือนเราจะนอนอยู่ประมาณสัก10
อ่า
คนได้ก็นอนรวมๆกันก็จะมีผู้หญิงผู้ชายค้าๆกันไปสมัยนั้นก็ยังเป็นเด็กแบบยังไม่ค่อยไอ้นี่เรื่องแฟนเรื่องอะไรเท่าไหร่แต่ก็คือแบบมีกระหนุงกระหนิงกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยชวนไปเที่ยวอะไรพ่อแม่รับรู้นะครับเอารถยนต์ไปซึ่งแต่ก่อนพี่มี
อ่า ฮะ อ๋อ
Isuzu TFR
สีแดงวะ
ไม่ใช่ TFR
<laughs> อ้าวสีไหนข้างไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเดี๋ยวส่งให้
โอเคอ่านดูเลยอ่ะ
นั่นแหละแล้วก็เราได้ที่พักคืนสุดท้ายเนี่ยเป็นที่ตรงนั้นแล้วเราก็แบบงงเพราะว่ามันไม่มีที่พักแล้วคือเอาง่ายๆสุดท้ายแล้วเราหาเนี่ยไม่มีที่พักคือมันต้องนอนเต็นท์เราจะไม่นอนเต็นท์เราเลยอยากได้บ้านแต่เราไปเจอที่นั่นเป็นที่สุดท้ายและเป็นที่ที่บ้านราคา
ใช่
3,500
โอ้โหโคตรถูกเลยว่ะถูกกว่าสมัยนี้เยอะเลย
ไม่ถูกนะสมัยนั้นราคา 3,500 นี่คือแพงมากนะ
อ๋อคือสมัยนั้นไม่ถูกใช่ไหม แพงมากเลยใช่ไหม
ใช่แต่เขาลดให้เหลือ700
อะไรอ่ะ โอ้โห
เออซึ่งกูงงมาก
เดี๋ยว ที่พักที่อะไรลดเหลือ700วะ
ใช่อันนี้ก็คือกูเดินเข้าไปก็คือแม่ครับเนี่ยถ้าผมจะเอาบ้านหลังตรงเนี้ยแล้วผมมากัน10คนผมจะมาทำปิ้งย่างกันสมัยก่อนก็กินไส้หมูทั่วไปกินเหล้าก็ตามนั้นนะแต่ก่อนผมก็กินเหล้าขาวกันก็พูดตรงๆเหล้าขาวขวดน้อยเอ็มร้อยมะขามเปียกเราก็เลยบอกเขาว่าผมอยากได้บ้านหลังนึงแต่ว่าทุนผมมีไม่เยอะผมมีอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทแต่ด้วยความที่ 2,000 กว่าบาทคือผมก็ต้องเสียค่าน้ำมันกลับด้วยถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเช่าเต็นท์ก็ได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดท้ายแล้วเขาบอกเออไม่เป็นไรงั้นแม่เอาเรา 1,500 ก็ได้แล้วทีนี้ปั๊บเราก็เลยเข้าไปอยู่ตกเย็นคือเราย้ายของเข้าแล้วปั๊บเราก็ออกไปหาอะไรกินกันปกติตกเย็นเราก็กลับเข้ามาซื้อของจะมาย่างกินกันและทีเนี้ยแม่เขาดีๆเขาเดินมาว่าเออแม่สงสารหนูหนูว่ะพวกหนูหนูก็ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบดื้อเขาก็ลดให้บอกเออเดี๋ยวแม่ลดให้เหลือ700ก็พอกูก็เลยฮะขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่ก็เลยไม่ได้อะไรเข้าบ้านชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นพวกไอ้โต้งนอนเพื่อนนะก็จะพูดให้ช่วยฟังเลย
จริง สุด เพื่อน อ่า
มีพวกไอ้โต้งพวกไอ้แบงค์น้อย
แบงค์น้อยไม่ใช่แบงค์เล็ก
ไอ้แบงค์น้อยก็เคยทำเงินกู้เธอจำได้ไหมไอ้แบงค์น้อยเออก็ไอ้แบงค์น้อยมันก็ไปก็นอนมีไอ้แบงค์น้อยมีไอ้แล้วก็มีไอ้โต้งนอนข้างล่างข้างบนก็จะมีคิวมีไอ้บาสมีผมแล้วก็มีผู้หญิง 2-3 คนพวกน้องน้ำหวานน้องพลอยอะไรพวกนั้นน่ะก็อยู่กันก็ไม่ได้อะไรแล้วก็แบบปาร์ตี้กันแล้วตอนนี้เราก็กินกันทั่วไปประมาณถึงสักช่วง 4-5 ทุ่มเริ่มเมาทุกคนเริ่มเมา
โหยได้จังหวะโนเนียเลยนะ
และด้วยความไม่สมัยนั้นคือต้องบอกกันเลยว่ายังไม่เก่งเรื่องผู้หญิงกัน
อ๋อยังไม่เก่งเรื่องผู้หญิง
แล้วคือยังไม่เก่งเรื่องเพศกันสมัยนั้นอันนี้คือเรื่องจริงสมัยนั้นคือสนุกตีรันฟันแทงกันอย่างเดียว
ก็คือว่าไม่มีอะไร โหขนาดนั้นเลยเว้ย
แล้วตอนนี้เมาแล้วก็เกิดการท้ากันว่าไอ้เหี้ยคิวไอ้สัตว์มันนี้มันหนาวครับทุกคนก็ถ้าพูดไม่ไพเราะก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันเป็นสมัยหนึ่งนะเราท้ากันเดี๋ยวมึงกับกูเนี่ยแก้ผ้านั่งแดกเหล้ากันคือแม่งหนาว
เอ้า แกพลาดตั้งแต่เล่าเลยนะ
มันหนาวแล้วบ้านมันอยู่ริมผาแก้ผ้านั่งแล้วกับพี่ก็ไอคิวบอกได้ไอคิวแก้ผ้าแล้วก็ดอโผล่เลยแก้ผ้ากันอยู่ประมาณ 2-3 คนวันนั้นพี่ก็แก้ผ้านั่งป๋าหำกินเหล้ากันแต่ว่าพวกผู้หญิงพวกไอ้โต้งพวกอะไรเขาก็นอนกันไปหมดแล้ว
อ่า อ่า อ๋อก็เหลือแต่แก๊งพวกพี่มากันเถอะ
ใช่ทีนี้ก็เราก็กินเหล้าไปกินทีเนี้ยเหล้ามันหมดพอหมดเสร็จปั๊บเราก็จะแยกย้ายกันไปนอนและด้วยความที่ว่าแบบเราห้าวเราอะไรเราก็ไม่ได้แต่แปลกคืนนั้นน่ะแดกเหล้าไม่เยี่ยวกันเลยตอนสุดท้ายเราก็เลยมาบอกว่าปะก่อนจะไปนอนเดี๋ยวไปเยี่ยวด้วยกันเราก็เดินใกล้ๆแหละก็แบบจากแบบ เหมือนว่าที่นั่งกินออกไป terrace แค่เนี้ยแต่มันก็อยู่ใน
อ่า
terrace ในพื้นที่ของ terrace นะเราก็เยี่ยวลงหน้าผา
อ๋อเยี่ยมลงมาผ่าด้วย
ใช่
โอ้ยเฮีย
แล้วก็เยี่ยวแข่งกันว่ามึงใครเยี่ยวไกลสุด พี่ก็เยี่ยวปี๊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 ก็แข่งกันเยี่ยวไกลสรุปคืนนั้นก็มองไม่เห็นเยี่ยวเพราะมันกลางคืนแล้วมันเมาก็เลยแยกย้ายกันเข้ามานอนไอ้พวกเด็กๆเนี่ยที่มานั่งกินกับเราเนี่ยมันลงไปนอนข้างล่างไอ้ตัวนั้นนะพี่ไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงแต่ว่าตอนณที่อยู่ข้างบนห้องข้างบนมีพี่มีไอซ์มีคิวมีน้องพลอยมีน้ำหวาน
มีทั้งหมดห้าคน
นอนอยู่ด้วยกันใช่
อ่า
มันจะเป็นเตียงอย่างนี้เราก็นอนพี่นอนซ้ายสุดน้องพลอยน้องหวานแล้วก็ไอคิวไอไอซ์แล้วก็แฟนมันแล้วก็ไอคิวนอนคือมันจะเป็นเตียงแบบต้องนอนเรียงสามอ่ะพี่ก็ริมสุดเพราะพี่กับสุภาพบุรุษเนาะเราก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับเขา
อ่า เย้แล้วด้วย
เยโดตอนนั้นเราก็แบบยังแบบนี่นะเรื่องสาวยังไม่เก่ง ตอนนี้เลยเราก็หลับพอหลับไปพักหนึ่งพี่ก็เลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยพวกมึงสะกิดกูทำไมวะไม่รู้ไอ้พลอยหรือไอ้หวานเป็นคนสะกิดพี่สะกิดอย่างเงี้ยแบบสะกิดแบบอย่างเงี้ยไม่ได้กอดเรานะแบบสะกิดแบบอย่างเงี้ยสะกิดปั๊บกูก็อะไรอะไรมันก็บอกว่าพี่แบงค์ปวดฉี่พาไปฉี่หน่อยกูบอกว่าไอ้สัตว์ห้องน้ำอยู่ปลายตีนมึงเนี่ยก็คือปลายเตียงเรานะครับสองเตียงก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เป็นห้องข้างในเลย
โอ้ สะกิด อ๋อใกล้ๆกันเลย
มึงก็ไปฉี่เลยมึงจะมาปลุกกูทำเหี้ยอะไรกูจะนอนกูเมาพี่ก็หันหลังให้มันสะกิดอีก
เออ
สะกิดอีกพาไปฉี่หน่อยกูก็บอกอีเหี้ยต้องให้กูแบกไปเยี่ยวกับมึงเลยไหม ประมาณนี้มันก็พี่ก็ไม่สนใจพี่ก็นอนสักพักหนึ่งครับ
อ่าฮะ
พี่ก็เลยแบบไม่รู้เรื่องยังไงอ่ะก็เลยจะหันมาแล้วบอกว่าป่ะเดี๋ยวกูพาไปเยี่ยวก็ได้รู้สึกว่าเดี๋ยวมันต้องสะกิดอีกแน่พอหันมาปั๊บพวกมันหลับครับคือหลับแบบก็เป็นคนนอนแบบไม่ได้รู้สึกอะไรแบบแล้วไม่ได้รู้เหมือนว่าจะตื่นด้วยเพราะมันสองคนนอนกอดกันมันก็นอนกอดกันเหมือนคนนอนกอดหมอนข้างแล้วเมื่อกี้ใครสะกิดกูถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเขาหลับสนิทเสียงหายใจของคนนอนอ่ะมันจะไม่เหมือนทั่วไปคนนอนอ่ะผู้หญิงที่ไหนนอนอ้าปากวะก็แบบดูจากแบบหนังตาแล้วก็แบบอะไรเนี่ยคือแบบมันนอนนานแล้วอ่ะ
โห คือพี่ลุกไปดูเลยเหรอ
กูก็ลุกมาดูเลยไอ้เหี้ยเนี่ยบอกจะปวดเยี่ยววะกูก็ปลุกมันมันยังไม่ลุกเลยกูก็เลยอ่ะใจดีสู้เสือกูไม่มีอะไรมั้งกูก็นอนไอ้เหี้ยแล้วกูฝันวะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรสักพักหนึ่งครับไอ้เหี้ยคิวสะกิดตีนกูสะกิดแบบนี้พี่พี่พี่อะไรเงี้ยกูก็อะไรของมึงพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรไม่นอนวะพี่แล้วก็ชี้ตรงหน้าต่างบนหัวกูเนี่ยบนหัวนอนจะมีประตูแล้วก็หน้าต่าง
เออ โอ้ยไอ้เหี้ย ขนลุกเลยสัตว์
ชี้พี่พี่พี่กูก็อะไรของมึงเรียกกูทำเหี้ยอะไรรำคาญกูจะนอนมาบอกว่า เรื่องมึงกูก็นอนแต่แกล้งกูแบบให้โต้งมาแกล้งหรือเปล่าตอนนี้พี่ก็นอนสักพักหนึ่งครับกูรู้สึกว่าเหมือนแม่งมีเงาคือด้วยความที่ในห้องเราเนี่ยปิดไฟมืดปิดไฟแล้วแต่แสงข้างนอกห้องน่ะมันลอดเข้ามาเหี้ยพูดแล้วขนลุก
เออคือขนลุกกันแหละเศร้า
แสงข้างนอกเนี่ยมันลอดเข้ามาแล้วม่านมันเป็นสีขาวแต่ม่านสีขาวไม่บาง
ม่านสีขาวไม่บาง
ไม่บางนะที่นี้คือเป็นม่านแบบเนี้ยคือม่านทึบอย่างเงี้ยไม่สามารถมองทะลุแบบนี้ได้คือเป็นม่านทึบแต่เป็นสีขาวแวบหนึ่งที่กูหันขึ้นไปเลยมึงดูขนกูลุกเลยกูจำภาพติดตาได้เลยอ่ะ
อ่า โห ไอ้เหี้ยขนสู้เลยว่ะทุกคนนะสัตว์เอ้ย
มึงดูดิแบบ ขนลุกอะไอ้เหี้ยหันขึ้นไปปั๊บไอ้เหี้ยแม่งมีเงาเดินมาเลยเดินแบบเดินมาจะเคาะห้องเลยแล้วคือกูเห็นมือเห็นเป็นเงาจะเคาะละกูคิดว่าต้องเป็นเพื่อนแน่ๆพี่ตัดสินใจเลยเปิดผ้าม่านแล้วมันอยู่หัวยังเปิด
อ่า เออ
ปั้งไม่เจอใครเลยขนลุกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูโดนแล้วแล้วทีนี้พี่ก็เลยปิดผ้าม่านปั๊บพี่ก็เลยลุกขึ้นมานั่งก็เลยสวดคาถาก็เลยบอกหันไปหาไอ้คิวไอ้เหี้ยคิวหลับ
ไอคิวรับอีก
แล้วใครเป็นคนปลุกกู
พี่ฝันหรือเปล่าวะ
นั่นน่ะสิกูก็เลยคิดว่าวันนั้นน่ะกูเจอแล้วกูฝันและทีนี้พี่ก็เลยนอนตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วพี่ก็เลยนอนหลับหลับปั๊บช่วงสักประมาณตี 4มีคนมาเปิดประตูเลยเปิดเข้ามาเลยเป็นไอ้เหี้ยโต้งเปิดเข้ามาเพื่อนเปิดเข้ามาแล้วก็ปลุกบอกมึงกลับเถอะกูอยู่ไม่ได้แล้ว
อ๋อเป็นเพื่อน เหี้ยขนลุกเลยสัส
กูก็เลยบอกว่ามึงเข้ามาก่อนพวกข้างล่างก็เลยมากองกันทั้งหมดหมดเลยแล้วก็เลยมานั่งคุยกันในห้องเปิดไฟนั่งคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เชี่ยขนลุกไอ้สัส
เพื่อนก็เลยว่าไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้เลยมีผู้หญิงมาเคาะห้องตลอดเลยคือแบบพอจะนอนปั๊บก็มาเคาะพอจะนอนปั๊บก็มาเคาะไอ้เราก็เลยแบบมันใช่ปะวะไอ้เหี้ยเรื่องนี้กูจำได้แม่นเลยก็เลยไม่ได้คิดอะไรตัดสินใจไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วนอนสรุปคืนนั้นนอนได้ครับขอขมาเขาตื่นมาอีกทีนึงประมาณ
โอ้ไอ้สัส
7:30 นเพราะว่าป้าเขามาเรียกเอาอาหารเช้ามาให้แล้วทีเนี้ยเราก็เลยมาคุยกันที่หน้าระเบียงตรงที่เรากินเหล้าว่าไอ้เหี้ยเมื่อคืนอ่ะมึงเจอเหมือนกูไหมถามไอ้พลอยกับหวานบอกไม่รู้เรื่องเลยนะพี่หลับไม่รู้เรื่องเขาเลยถามว่าเมื่อคืนพวกมึงไปทำอะไรมา กูก็เยี่ยวหน้าระเบียงไม่ได้คิดอะไรเราก็เลยเดินไปหน้าระเบียงปรากฏว่าข้างล่างนั้นนะครับมันเป็นต้นกล้วยเครือใหญ่เลยแล้วมีศาลอยู่ตรงนั้น
โอ้ ไอ้เหี้ยวใส่สาร
อีเหี้ยโคตรเหี้ยเลย กูก็เลยออกมาข้างหน้าเลยนี่ขนลุกอีกแล้วภาพมันติดตาเห็นเป็นก็มองลงไปเป็นศาลเบ้อเร่อศาลพระภูมิอ่ะแล้วก็เป็นต้นกล้วยอยู่แล้วก็ของไหว้เพียบเลยแล้วกูเยี่ยวตรงนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูก็เลยยกมือไหว้ขอขมาแล้วก็เลยมาคุยกับป้าว่าป้าครับเดี๋ยวผมอะโอนตังค์ให้ป้าได้ไหมเดี๋ยวผมลงไปกดตังค์ให้ป้าได้ไหมอะไรเงี้ยป้าเขาก็เลยว่าได้เราก็เลยทำการเดินทางกลับอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีเนี้ยป้าเขาก็นั่นแหละแล้วก็ไม่เจออะไรอีกเลย
ก็คือเอาง่ายๆก็วันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าต่อจากอันนั้นที่แบบว่า
ใช่ไม่แต่อันนี้คือกูจุดบอกเลยว่าจุดเนี้ยแม่งพีคเหี้ยมันพีคเหี้ยตรงไหนมันพีคเหี้ยตรงที่ว่าเขาเป็นใครแล้วเงาคือใครแล้วถามว่าผู้หญิงมาเคาะห้องไอ้โต้งมันตรงกับที่เราเห็นเงาจะมาเคาะห้องแต่ว่าเงาที่จะมาเคาะห้องเราเราไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่มันมองสามารถมองเห็นได้เลยว่ามันเป็นเงาอ่ะมันเหมือนเอาง่ายๆอ่ะห้องเรามันมืดแล้วมีผ้ากั้นแล้วมันมีไฟเปิดจากฝั่งนู้นมันก็จะเห็นเป็นไฟสะท้อนมาถ้าใครยืนเดินผ่านหน้าไฟมันก็จะเป็นเงาไง
มันจะเป็นเงา
แต่พอดึงม่านปั๊บไม่มีใคร
อันนี้ว่าง่ายเลยก็เหมือนถ้าเป็นต้นกล้วยก็ผีตานี
เราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นผีอะไร
อันนั้นไม่รู้เลยก็ทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้แล้วหลังจากนั้นที่ตรงนั้นก็ถูกปิดตายเลยถามว่ามีคนอยู่ไหมมีนะแต่เขามีคนอยู่แค่บ้านข้างบนแต่บ้านที่เคยปล่อยเช่าตอนเนี้ยปิดตายแล้วก็ข้างหน้าล้างไปหมดเลยก็อย่างที่พาไปดูเห็นไหม
ไอ้เหี้ยไอ้จอมาเห็นผมไม่ได้มอง
ไอ้จ๊อบที่กูชี้ให้มึงดูเห็นไหม
เห็นไอ้จอเห็น
ก็บอกเลยว่าเป็นเหมือนล้างไปหมดเลยและสถานที่นี้มีจริงๆใช่เราแต่เราไม่บอกนะว่าชื่ออะไรเพราะตอนนี้เขาก็ไม่ได้เปิดให้บริการแล้วเราก็นั่นแหละ
โคตรน่ากลัวเลยสัส คือเราไปเห็นจริงๆเลยใช่ไหมพี่
เห็นจริงๆเจอจริงๆเจอกับตัวเองนี่คือเรื่องจริง
น่ากลัวว่ะ บางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าเจออะไรเมื่อคืนผมก็เจอเหมือนกันกับที่จะมาเล่า
ใช่เหรอ
อ้าวกลับบ้านนี่แหละแต่ว่าเราจะเล่าเป็น story ที่เราเอ่ยเอาไว้ตอนนั้นก่อน
อ๋อได้
ก็สำหรับในเรื่องวันนี้นะครับก็เล่าตามสัญญานะ
เราเห็นแค่เป็นเงาเป็นอะไรเราก็เลยแบบไอ้เหี้ยเราไปทำอะไรผิดวะอะไรเงี้ยที่ไหนได้ไปเยี่ยวใส่ศาล
แต่เยอะ
แต่ดีแล้วแหละที่เราเจอแค่นี้เพราะเราจะได้ไม่แบบโดนเยอะ
โดนเยอะก็แบบโหยเฮียแบบเสียวอ่ะส่วนในเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของแปดริ้วใช่ไหม
แปดริ้วโคตรเหี้ยกูบอกเลยไอ้เหี้ย
ผมบอกให้นะครับ
ใครหาบ้าน
เอ้ยไม่ใช่เสียยูเสียยู
ไอ้เหี้ยเสียยูไอ้เหี้ย
เสียยูเป็นคนหาบ้านนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไว้รอติดตามชมแล้วกันนะครับผมสำหรับ
ได้เจอกันทุกคนนะกูบอกเลย
เดี๋ยวเพิ่งบอกดิกูกลัวเดี๋ยวตอนนี้เขากลัวหมดแล้ว
โอเคเอาเดี๋ยวว่ากัน
ก็เอาง่ายๆคือ bye ๆก่อนเลยคนที่เจอจังๆเลย พี่แล้วก็พี่อะไรนะคนนั้นพี่ตีพี่เคียอะไรวะลืมชื่อ
แกชื่ออะไรนะ
อะไรวะจ๊อบ
เพื่อนพี่ยูอ่ะ
เพื่อนพี่
พี่แพร
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูใส่แม่งเลยอีดอกอีเหี้ยควายเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูก็ตกใจไอ้ชิบหาย
แหม เกินเลยว่าใครลุกหนีคนแรกโดน
ไอ้เหี้ยจ๊อบ
ปกติเขาเจอนี่ขายกไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่ไปก่อนเลย ก็เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แบบขอไลค์เยอะๆหน่อยได้ไหมเพราะว่านานๆทีพวกพี่จะออกมาเล่ากันอย่างนี้แบบเปลี่ยนคลิปบ้างอะไรเห็นรถเห็นอะไรเห็นแกล้งก็ออกมาเล่าสู่กันฟังคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงด้วยถ้าไม่เรื่องจริงพวกผมก็ไม่กล้าเล่าหรอก
ใช่ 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 ใช่คือเจอจริงๆไม่ใช่ชีวิตแม่งไม่เคยเชื่อเรื่องวิญญาณหาเลยมันเจอมันเชื่อ
ก็เจอจริงๆผมก็
มันเห็นแล้วมันงงอ่ะ
เจอใครที่ติดตามผมแรกๆก็ผมจะเล่าเรื่องผีบ่อยเหมือนกันตอนนั้นผมก็เจอเหมือนกันไงเข้าใจไหม
อืม อืมเฮ้ยใครมาโผล่นั้นในกล้อง
ก็สำหรับ อะไรเฮ้ยโย โอ้โถ
เอาโอเค
โอเคก็วันนี้ไปแล้วครับผม see you again goodbye.